สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ครับตัวนี้ครับเป็นคูโบต้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ บี สิบเก้า นะครับเครื่องยนต์สิบเก้าแรงดีเซลสามสูบพร้อมหางตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบครับเดิมๆจากญี่ปุ่นครับเครื่องเดิมนะครับสีเดิมนะครับ ตัวรถนี่เรามีพ่นสีมาให้นิดหน่อยนะครับ เป็นสนิมก็เลยพ่นทับมานะครับแต่ตัวล้อเลอะอะไรนี่สีเดิมครับพร้อมหางตัดหญ้าหนึ่งเมตรนะครับ นะครับ นะครับอันนี้สีเดิมครับของสีเดิมสีส้มเดิม ใช้งานมาแล้ว เจ็ดร้อยสามสิบหกชั่วโมงกับสี่นาที เครื่องให้ดูครับ ครับบิดกุญแจติดเลยไม่ต้องเผาหัว เปิดให้ดูน้ำครับ น้ำไม่มีดัน เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ เครื่องญี่ปุ่นดีก็ไม่มีไอ ครับ ระบบระบายอากาศทำงานปกติ ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก ยกขึ้นยกลงนะครับ นี่ลงนี่ขึ้น อ่านี่ลง นะครับอ่านี่ลงไวไปหน่อยนะครับ อันนี้ เร่งเครื่อง อ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบระบบให้ดูครับ นะครับเกียร์หนึ่ง นี่ใส่ไวไปครับเดี๋ยวไป slow ก่อน นี่ครับ slow อยู่ข้างขาครับ slow แล้วก็อันนี้เป็นโรตารี่นะครับ นี่ครับ slow ด้วยแล้วก็โรตารี่ด้วย โรตารี่ทำงานนะครับ เกียร์หนึ่ง slow ไป ตัวนี้ยังมีทั้งหมดเอ่อสิบสองเกียร์ สิบสองเกียร์นะครับตัวนี้ นี่ครับนิ่มๆเลย ไปครับ อันนี้เนี่ยเร่งเครื่องนะครับ ทำงานแบบเบาๆครับ นิ่มๆเครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ดีดูยางครับดูยาง ยางหลังถือว่าสวยครับยางหน้ามีรายงานบ้างเล็กน้อยตามภาษารถเก่าญี่ปุ่น นี่ครับ ใครชอบก็ทักมานะครับคันนี้นะสวยเลย พร้อมใช้งานเลยคันนี้ อ่าโอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ครับตัวนี้